เจอก่อน <laughs> มันแก้ก่อน
เอาร้อยสองฝั่งเนี่ยซ้ายกับขวามันจะได้เสมอกันไง
คือแบบว่า
ซ้ายอันหนึงขวาอันหนึงให้เหมือนกันน่ะ เหมือนนั่น อีกข้างด้วยอีกข้างหนึ่งข้างซ้าย ข้างขวาด้วย
ไม่เอาเป็นดอกไม้ดอกไม้สีอะไร
ได้ได้ค่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ดอกไม้เลยเสีย
เร็วๆ เอาเร็วๆเอาไม่มีข้างเดียวอ่ะอีกข้างไปไหนอ่ะ เอาน้ำเย็นให้ป้าขวดหนึ่ง เอาวางไว้ก่อนป้าน้ำเย็นป้าขวดหนึ่ง
ห้ามทำลายนะห้ามทำลายเปียกเพราะว่า
ค่ะไม่ทำลายป่ะ ค่ะค่ะ
เอาขวดนู้นด้วย
ค่ะ
เอาไปค่ะ
ขอบคุณค่ะ อืม ปิดฝาดีๆด้วย ได้ ปิดฝาดีๆได้นั่งร้อยต่อ ไหนร้อยได้แค่ไหนแล้วดูสิ ไหนดูผลงานที่สวยยัง ระวังเข้าตาร้อยต่ำๆดวงต่ำๆไปดูเร็วรถตั้งใจร้อยเข้าเจ๊เสร็จ อันนี้ร้อยให้ป้าป๋าหรือเปล่า
รอตัวเอง
อ้าวไม่ให้ป้าป๋าล่ะ ให้ป้าป๋าก่อนใช่ไหม ไม่ล่ะ ร้อยให้ป้าอันหนึ่งสิ ป้าไปคาดผมไง
มันไม่ใช่ครับ
มันเป็นอะไรอ่ะ ที่คาดผม
ไม่ใช่